ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับโอ้ยรีพัน ก็ผมขอบอกก่อนนะครับผมจะหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะจะได้ไปพักผ่อนหรือไปเที่ยวมั่งนะครับ ไปนู่นไปนี่มั่ง ก็ไม่มีนะครับไปรับชมรับฟังคลิปเลยดีกว่าเขาจะได้ไม่เสียเวลานะครับ มาบ่นแค่นี้แหละไปครับ The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 182 การสำรวจ 1 อุโมงค์ที่คดไปคดมาอยู่ข้างหน้า แองเจเล่เพิ่มความเร็วของเขา สถานที่นี้มีเพียงเสียงฝีเท้าและเสียงหายใจของเขา ลูกไฟสีเหลืองลอยอยู่ด้านซ้ายของเขา และแสงมันก็ทำให้พื้นที่บริเวณใกล้ๆสว่างขึ้น แปลก เส้นทางนี้มันยุ่งเหยิง แองเจเล่วิ่งด้วยความเร็วเต็มที่ แต่ข้างหน้าเขาก็ยังโล่ง มันรู้สึกเหมือนอุโมงค์กำลังขยับด้วยตัวเอง แองเจเล่สั่งให้ซีโร่สร้างแผนที่พื้นที่นี้เมื่ออุโมงค์แรกปรากฏข้างหน้าเขา แต่เขาก็ยังพบทางเข้าสองทางที่ไม่รู้จักระหว่างทางที่เขามาที่นี่ ถ้าปราศจากคาถาติดตาม เขาก็คงติดตามทั้งสองคนนั้นไม่ได้ เขาวิ่งไปและพิจารณาสถานการณ์ไปด้วย ตามคำพูดของเบเลมที่กำลังจะตาย ซากปรักหักพังนี้เป็นดินแดนของลัทธิสองหัว ชื่อของลัทธิอาจจะมาจากรูปลักษณ์ของสมาชิกของมัน พ่อมดที่เห็นก่อนหน้านี้มีสองหัว อย่างไรก็ตาม เมลิซ่าและอินเฟนได้มาซากปรักหักพังหลายครั้งแล้ว ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงไม่พบอะไรเกี่ยวกับแผนการลับของลัทธิสองหัว อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ข้ายังไม่รู้ ทันใดนั้นแองเจเล่ก็หยุดแล้วหันไปที่มุมหนึ่ง มีแสงอาทิตย์ส่องลงมาจากส่วนบนของอุโมงค์ข้างหน้าเขา ส่วนบนของอุโมงค์แตกและแสงอาทิตย์ที่ส่องที่สีทองก็ส่องเข้ามา แองเจเล่หรี่ตาเล็กน้อย และเดินเข้าไปในแสงแดด เขาเงยหน้าขึ้นและพยายามมองออกไปนอกช่องว่าง เมฆที่ปกคลุมท้องฟ้า สีน้ำเงินไม่มีอยู่อีกต่อไป และแองเจเล่รู้สึกถึงความอบอุ่นของดวงอาทิตย์ เขาเอาเศษหินออกจากช่องว่าง อย่างระมัดระวัง และมีเถาวัลย์สีเขียวตกลงมาข้างหน้าเขา สายตาของแองเจเล่มองไปที่เถาวัลย์ตรงที่ติดกับขอบของช่องว่าง <coughs> พื้นผิวของเถาวัลย์มีรอยเขี้ยวข่วน มันมีเส้นใยของพืชสีขาว พวกมันหลบหนีผ่านช่องว่างนี้ แองเจเล่มองเห็นภาพของพ่อมดสองหัวปีนขึ้นในเถาวัลย์และออกจากอุโมงค์พร้อมกับ แบกเคอร์แมนบนหลังของเขา เขารีบคว้าเถาวัลย์และดึงมันอย่างแรง จากนั้นแองเจเล่ก็รีบก้าวถอยหลัง และเงยหน้าขึ้น มีกับดักถูกวางไว้และมีอุปกรณ์สีดำบางอย่างตกลงมาที่พื้น จากช่องว่าง พวกมันตกลงมาข้างล่างของเถาวัลย์ แองเจเล่ส่ายหัว มันเป็นเข็มสีดำ พวกมันแทงเข้าไปในพื้นหิน และรูปร่างของพวกมันดูคล้ายกับที่เคอร์แมนเคยใช้ ไม่น่าแปลกใจเลย แองเจเล่ยิ้มเยาะและเงยหน้าขึ้น มีสายโลหะบางๆ ล้อมเถาวัลย์และดึงมันหลายครั้ง มันดูเหมือนว่าเข็มเป็นเพียงกับดักเดียวที่พวกเขา ตั้งไว้ที่นี่ แองเจเล่ก้าวไปข้างหน้าและคว้าเถาวัลย์ เขารีบปีนออกจากอุโมงค์ผ่านช่องว่าง เหนืออุโมงค์มันเป็นทะเลต้นไม้ พวกมันสูงและมีชีวิตชีวาซากของพวกมัน ขอโทษนะครับ รากของพวกมันแข็งแกร่งและพุ่มไม้รอบๆก็หนา หญ้าสีเขียวปกคลุมแผ่นดินและมีดอกไม้สีขาวหลายดอกผสมอยู่ข้างใน ระยะห่างระหว่างต้นไม้แต่ละต้นประมาณ 4 หรือ 5 เมตร และโคลนสีดำก็ปกคลุมเศษหินสีขาว มันดูเหมือนเมล็ดงาขาวโตบนเศษผ้าสีดำ แองเจเล่รีบออกจากทางออกและเห็นต้นไม้ใหญ่ขนาดมหึมาอยู่ข้างๆเขา แสงแดด ได้ผ่านช่องว่างของกิ่งไม้และตกลงบนพื้นดินขณะที่รากของต้นไม้ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์สีเขียว ภายในป่าไม่มีแมลงหรือสัตว์ มีเพียงสิ่งเดียวที่เองเจเล่เห็นคือพืช โคลนที่อยู่ใต้เท้าของเขาเปียก แองเจเล่มองไปรอบๆ รากรูปร่าง ระฆังก่อนที่เขาจะสังเกต สภาพแวดล้อมได้ทั้งหมด เขาก็เห็นชายสองคนปรากฏในสายตาของเขา พวกเขาเป็นพ่อมดสองหัวและเคอร์แมน เคอร์แมนได้ตื่นขึ้นมาแล้ว และกำลังร่ายคาถาบางอย่าง เสียงเบา ซีกซ้ายของร่างกายของเขาได้ถูกรวมกับชายสองหัว มันเกือบจะดูเหมือนเคอร์แมนพยายามที่จะเข้าไปในเนื้อของชายคนนั้น ไม่มีอวัยวะ ที่แสดงความรู้สึกบนใบหน้าของชายสองหัว ผิวของเขาเรียบเนียน เขาไม่ได้ ขัดสิ่งที่เคอร์แมนกำลังทำ เพียงแต่ยืนอยู่ที่นั่นและรอเคอร์แมนร่ายคาถาเสร็จ เคอร์แมนได้ยินเสียงฝีเท้าของแองเจเล่และหันกลับไปมอง เขาขบฟันแต่แองเจเล่เห็นความกลัวบนใบหน้าของเขา เคอร์แมนหยุดร่ายคาถาเมื่อรู้ว่าแองเจเล่ เมื่อรู้ว่าไม่มีทางร่ายคาถาเสร็จและมันอาจจะเป็นไปได้ว่า <coughs> มานาที่ไม่เสถียรจะฆ่าเขา อย่างไรก็ตาม มันดูเหมือนว่าการหยุดร่ายคาถาชั่วคราวไม่ได้ส่งผลอะไร เจ้าจะไป ปล่อย ขอโทษนะครับ เจ้าจะไม่ปล่อยข้าไปงั้นหรือ เคอร์แมนถามเสียงเข้ม ร่างกายครึ่งหนึ่งของเขาได้หายไปแล้ว แขนและหัวของเขาอยู่ด้านหลังของพ่อมดสองหัว ฉากนี้ทำให้แองเจเล่รู้สึกไม่ดี เขาเยาะเย้ย เจ้ายอมแพ้แล้วหรือ เจ้าไม่รู้อะไร ข้าได้ใช้เวลาหลายปีเพื่อรวบรวมพลังคำสาปและเจ้าได้ทำลายมันทั้งหมด ข้าไม่ต้องวิ่งหนีอีกต่อไป ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าข้าสามารถทำอะไรได้ ความกลัวบนใบหน้าของเคอร์แมนหายไป และเขาจ้องที่แองเจเล่ ตอนนี้พลังของข้าได้กลับมาแล้ว อย่าคิดว่าจะเอาชนะข้าได้ง่ายๆ น่าสนใจดีนี่ มาแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าสามารถทำได้ไหม มีรอยโลหะเงิน3รอยค่อยๆปรากฏบนหน้าซีกซ้ายของแองเจเล่ เคอร์แมนหัวเราะและปรบมือ จากนั้นร่างกายของเขา และร่างกายของชายสองหัวได้รวมกันอย่างสมบูรณ์ รูปร่างของใบหน้าของชายสองหัวเปลี่ยน และต่อมาเขาก็ดูคล้ายกับเคอร์แมน มันเหมือนเคอร์แมนรุ่นสองที่เปลือยครึ่งหนึ่ง ร่างส่วนล่างของเขาปกคลุมไปด้วยเศษผ้าสีน้ำเงิน เขาสูงประมาณ2 เมตร ดูแข็งแกร่งและโหดเหี้ยม เคอร์แมนดึงดาบปลายโค้งต้องสาปออกมาอีกครั้ง และเคลือบใบดาบด้วยกลิ่นอายสีเขียวที่คุ้นเคย เจ้าแมลงสาบน่ารำคาญ ตายไปซะ เคอร์แมนพุ่งมาหาแองเจเล่ ดาบปลายโค้งในมือของขวาของเขามันรวดเร็วจนทำให้เบลอ เจ้ามีระเบิดหัวใจมากแค่ไหนฮะ เขาคำรามขณะที่ฟันมาข้างหน้า แองเจเล่ส่ายหัว จากนั้นแขนเสื้อของเขาก็มีระเบิดหัวใจสี่ลูกปรากฏขึ้น พวกมันทั้งหมดมีแสงสีแดงเตรียมพร้อมที่จะระเบิด เขายกแขนขึ้นและเล็งไปที่เคอร์แมน การแสดงออกที่มั่นใจของฝ่ายตรงข้ามของ มองเขา ได้ถูกแทนที่ด้วยความกลัว เขารีบหันกลับไปและพยายามหนีอีกครั้ง เจ้าได้ระเบิดหัวใจมาจากไหนมากมาย เจ้ามันบ้า เขาตะโกนขณะที่เริ่มถอยหนี เคอร์แมนได้สันนิษฐานว่าแองเจเล่ได้ใช้ระเบิดหัวใจทั้งหมดของเขาในอุโมงค์ เขาไม่คิดว่าแองเจเล่จะมีซ่อนอยู่ใต้ชุดคลุมมากมายเช่นนี้ มันเป็นพฤติกรรม ที่ มีความเสี่ยงสูง อย่างยิ่งที่จะระเบิดหัวใจ อาจจะระเบิดได้ในระหว่างการต่อสู้ ตุ่ม พื้นที่ด้านหน้าของแองเจเล่ปกคลุมไปด้วยเปลวไฟ ท้องฟ้า ต้นไม้ และแผ่นดินหายไปจากสายตาของเคอร์แมน และเขาเห็นเปลวไฟที่พยายามกลืนกินเขาแทน แรงกดดันจากการระเบิดทำให้ร่างกายของเคอร์แมนบีบรัดและอุณหภูมิสูงทำให้บาเรียป้องกันของเขา เป็นไอภายในพริบตา อ้อ เคอร์แมนคำรามด้วยความเจ็บปวด แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่แองเจเล่ได้ยิน คือเสียงเปลวไฟที่กำลังเผาไหม้ ดวงตาของเคอร์แมนได้หายไปในเปลวไฟ ราวกับ รวมกับจมูกและหูที่ถูกทำลายด้วยระเบิด ในที่สุดมันก็เหลืออยู่ไม่มากนัก เปลวไฟพุ่งขึ้นในอากาศและจุดประกายต้นไม้รอบๆ ลำต้นของต้นไม้ใหญ่ได้ตกลงไปที่พื้นขณะที่ไฟกระจาย มีควันหนาสีขาวลอยอยู่ในอากาศ หญ้า ภายในรัศมีของระเบิดได้เปลี่ยนเป็นขี้เถ้าภายในไม่กี่วินาที คลื่นความร้อนก็แผ่กระจายออกไปทุกทิศทุกทาง แองเจเล่อยู่ตรงกลางของการระเบิดและ ปลิวห่างออกไป เขาสร้างสายโลหะเงินบางๆ ด้วยสายลม ขอโทษนะครับ หลายสายและยิงมันไปที่ต้นไม้ด้านข้างเพื่อลดแรงกระแทก เขาดึงต้นไม้ขนาดใหญ่8ต้นก่อนที่จะตกลงพื้น ระเบิดหัวใจ4ลูก แต่ละลูกมีพลังอย่างน้อย50หน่วย มันน่าเหลือเชื่อมาก มันเป็นครั้งแรกที่แองเจเล่ใช้ระเบิดหัวใจพร้อมกันถึง4ลูก และมันทำให้เขาตกใจ ตำแหน่งที่เขายืนได้เปลี่ยนเป็นทะเลเปลวเพลิง อานุภาพพลังงานไฟ แดงสองแวววาว ผสมกับพืชที่กำลังเผาไหม้ ปกคลุมแสงจากดวงอาทิตย์ เคอร์แมนกำลังดิ้นรนและสั่นอยู่ในเปลวไฟ เขาพยายามที่จะหลบหนี แต่เขาก็ถูกล้อมรอบไปด้วยเปลวไฟที่เกรี้ยวกราด เขากำลังจะตาย เขาไม่ได้ยินหรือเห็นอะไร แต่เขาก็ยังพยายามหาทางที่จะมีชีวิตรอด แองเจเล่อยู่ห่างจาก ขอบของพื้นที่ที่กำลังเผาไหม้เกือบ10เมตร แต่เขาก็ยังรู้สึกถึงความร้อน และแม้แต่ชั้นโลหะบางๆที่ปกคลุมผิวหนังของเขาก็เริ่มหลอมละลาย เขาถอยห่างออกไปอีกหลายเมตร มันจบแล้ว แองเจเล่ถอนหายใจและเฝ้าดูเคอร์แมนถูกเผาไหม้ในเปลวไฟ เขาใช้1ใน3ของระเบิดหัวใจที่เขามีระหว่างการต่อสู้ เขานึกถึงวันที่เขาฆ่าปีศาจร้อยตาสองตัวที่อยู่ซากปรักหักพังของแรมโซดา ระเบิดหัวใจลูกนั้นทำมาจากหัวใจของช้างเรืองแสง อย่างไรก็ตาม ปีศาจเหล่านั้นยังอ่อนแอกว่าเคอร์แมน เขาเกือบจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่โดนระเบิดหัวใจหลายครั้ง ร่างกายที่เผาไหม้ของเคอร์แมนเริ่มหลอมละลายจากความร้อน เขายังขยับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางที่เขาจะฟื้นฟูได้ ตูม ทันใดนั้นร่างกายของเคอร์แมนก็ระเบิด ชิ้นส่วนและอวัยวะของเขากระเด็นไปทั่ว ดาบปลายโค้งได้พุ่งผ่านอากาศ ล้อมไปด้วยเปลวไฟ ฉึก ปลายดาบโค้งได้แทงเข้าไปในลำต้นของต้นไม้ด้านข้างแองเจเล่ ใบดาบยังมีควัน ความร้อนที่อยู่บนโลหะทิ้งรอยเผาไหม้ไว้บนผิวของลำต้น แองเจเล่หันไปมอง เขาตกใจที่อาวุธของเคอร์แมนยังอยู่ในสภาพดี หลังจากที่โดนระเบิด มันไม่มีแม้แต่ร่องรอยบนใบดาบ แองเจเล่เดินไปที่ต้นไม้และหยุดข้างลำต้นของต้นไม้ มีแสงสีเงินบนปลายดาบโค้ง แต่กลิ่นอายสีเขียวไม่ได้มีอยู่อีกต่อไป ใบดาบที่เป็นรูปคลื่นดูเหมือนงูสีน้ำเงินที่กำลังเลื้อย ด้ามจับของปลายดาบโค้งทำมาจากโลหะดำแต่แองเจเล่ อะไรมือจับใดๆ ด้ามจับมันมีรูปแบบคล้ายมีดสั้นที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม แองเจเล่วางมือไว้บนด้ามจับ มีจุดแสงสีขาว โทษนะครับ มีจุดแสงสีน้ำเงินปรากฏขึ้นในอากาศ พวกมันรวมตัว รอบด้ามดาบ และเปลี่ยนเป็นลำแสง น้ำ ไอน้ำสีขาวได้ลอยออกจากด้ามจับ หลังจากผ่านไปหลายวินาที ไอน้ำก็หายไปและจุดแสงสีน้ำเงินได้จางหายไปในอากาศ แองเจเล่คว้าด้ามจับของปลายดาบโค้งและดึงมันออกจากลำต้นของต้นไม้ จบไปนะครับกับตอนที่ 182 นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับ เดี๋ยวไปต่อกันคลิปที่ 2 นะครับ ขอไป เนี่ยกินน้ำก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวไปต่อกันนะครับ ไปครับ บาย